สวัสดีครับวันนี้เกม Animal River Better Simulator วันนี้ผมจะมารีวิวสามพี่น้องตัวแสบกันนะครับ เย้ดูมันเหมือนกันมากไอ้นี่ก็เหมือนตัวยักษ์ ไอ้นี่ก็เหมือนไอ้นี่เลยแต่มีผมใช่ไหมครับ ใช่มันเหมือนกันมาก ผมเลยแต่งตั้งเป็นสามพี่น้องที่จริงผมจะให้ไอ้นี่มาด้วยไหม มันก็เหมือนนะ ถูกนะ นี่สี่พี่น้อง มาสู้กับตัวแรกเผาเวตาเซยหมาป่าลุย มาจัดน้องเล็ก น้องเล็ก เป็นไงเป็นไง เฮ้ยน้องคนกลาง เฮ้ยพี่ใหญ่สุดทุบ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  นี่ น้องกลางน้องกลางโอ้โห เก่งสุดๆไปเลยผมว่า นะมันเก่งแล้วครับต่อมาก็คือไบตันโอเคลุย กระทิงพ่น ขี้มูกเลือด แทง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 เอ้ยน้องเล็กน้องเล็กยังไม่ตาย นี่น้องคงกลางตายแล้ว น้องเล็กตายแล้วน้องคงกลางอีกคน นี่ น้องคนระดับที่3พี่ใหญ่สุดยังไม่ตาย ต่อไปพี่โตเดี๋ยวเอาพี่โตมาก่อนนะเดี๋ยวค่อยเจอ เทพพี่โต
อาซีอาซีกาโตนิตาอูสูเอ้ยกูล
ยักษ์ใจแอน ลูกน้องพี่โต จับ จับกดเอื้อ
อย่าจับกดอย่าจับกดกูเจ็บนะ
โอ้ยเก่งจริงๆพี่โตนี่
อย่าจับอย่าจับมา กูต่อยเลย
เฮ้ยเอาชนะพี่โตได้
ตัวสุดท้าย
ไม่เพราะว่าโหรักอุตส่าห์ล้มแท้ๆมันจะสู้พี่โตได้เหรอโตหัวหน้าของเราพี่โต มันเก่งมากเลยผู้นายตัวนี้ เดี๋ยวก่อน มาไหน โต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 มาเจอโต อาซีอาซีกาโตตา
ฉันคือพี่โต ไอ้พวกลิงลุย
มาซี
แก
โต โตซีกาโตพี่น้องชนะเว้ย เพราะมันมีหมัดน้ำแน่ๆเลย หมัดน้ำน่าจะทำให้เสียเปรียบใช่หมัดน้ำทำให้เสียเปรียบนะเพราะมือจะติดมาตัวต่อไปมิโดทอมิโดทอนี่มีชนะสูงเพราะตีแรง
จากการพิจารศึกษาเลยอุ้ย
แต่มิโดทอก็มีสิทธิ์แพ้เพราะโดนลุมอย่างนี้โดนปักถุงไป
อุ้ยโอ้ยมันพวกเราแล้วพวกเรา ค่ะ
ตีแรงจริง
จะ
ลุมลุมลุมเพราะมิโดทอจะตีไม่โดนนั่นก็คือจุดแพ้ของมัน
เอา เอา จะเอา
เฮ้ย
เอาเหรอ
น้อง
หมงแม่งเลย
น้องคนระดับที่สองตายแล้วคนเล็ก คนระดับที่สามยังไม่ตายพี่ใหญ่สุดทุบมัน แรงจริง เฮ้ยน้องคนระดับที่สามยังไม่ตายตายนี่ ตาย เฮ้ยชนะไหมชนะคิงคองคิงคอง เย้ บริการ พี่ใหญ่สุดที่เก่งจริง บอกแล้วอย่าดูถูกสามแก๊งนี้ มาต่อไปที่ผม มันคือโคกระจก แดกมังเลย ไม่ใช่เป็นไงพี่ใหญ่สุดทุบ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 หัวมัน โอ้ผม เห็นแล้ว โอ้น้องเล็กสุดยังจัดการได้เยอะขนาดนี้เอาน้องเล็กสุดตายพี่ใหญ่สุดจะตายแล้วเอื้อตาย น้องคน เก่งมาก พี่ใหญ่สุดนี่เก่งจริงๆนะพี่ใหญ่สุดเอาผมเอา เห็นความเก่ง ของพวกลิงแล้ว เยอะโอ้เก่งจริงเลยพี่ใหญ่สุด พี่ใหญ่สุดน่าจะ1-1กับปอบได้นะเยอะโดนลุงตีขนาดนี้ไม่มีสิทธิ์จะรอด โอ้ยครบแก๊งเลยนะเนี่ย ว่า สี่แก๊งนี่โหด จะมีตัวไหนสู้ได้ผมว่าตัวนี้สู้ได้เอ้ยหัวฉันก็มีแก๊งเว้ยหัว อุ้ยปล่อยกูหน่อยโตมันปล่อยปล่อย กูไม่ช่วยแล้วเว้ยปล่อยปล่อย เฮ้ยโดนตีนเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ลิงอ๋อนึกว่าพี่ใหญ่ตาย ยังไม่ตายสักตัวเลยนะเนี่ย เก่งจริงตัวนี้มาเผ่ามนุษย์หมัดพลังเขาเหนียว มึงรู้จักกูไหม นี่ ยากุซ่า500แก๊ง โดนโอ้โดนต่อยยับ โดนต่อยยับ ฆ่าเร็วกว่าพี่โตอีก ลูกน้อง ไม่ใช่ลูกน้องต่อยต่อยว่ามึงทำน้องชายกู โดนต่อย โดนซัด ไป โอ้พวกนี้กระจอกมากแต่น้องตายนะเพราะน้องเป็นตัวกาก8 เหรียญเอง ไอ้พวกยิงไก่นี่ผมจะไม่หลง ตัวต่อไปเป็นหมูเป็นพวกนี้ใช่ไหม มันเจอสุดยอดควายผมแน่สุดยอดควายธนูเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวควายธนู ควายธนูผมนะ เจอ ซัดควายปิวเลยเกือบตาย มาดิเจอควายแถวบ้านเราที่แหละ มันคือควายเอเลี่ยนโหอย่างสวยอ่ะ เอ้ยควายธนูควายธนู ตา เดี๋ยวครบตี้เลยเหรอหรือตายน้องเล็กตายว่าแล้วน้องเล็กว่าน้องเล็กน่าจะตายกับทุกตาแล้วมั้ง ผมมันมีตัวไหนเล่นบ้าง เฮ้ยผมว่าตัวนี้น่าสนใจไม่ใช่ตัวแรดน่าสนใจนะ ตัวแรดเว้ย นี่ ตัวแรดน่าสนใจนะเอ้ยยีราฟกับช้างนี่ก็น่าสนใจ เชีย ทุบมันแหลกไปเลยพวก ปล่อยมาหนึ่งเลยใครเป็นผู้ชนะ แลกสอง แลก22 บาทเลยนะ เหรียญ ชกใครหนึ่งหนึ่งจะชนะ20 เหรียญกับ22 เหรียญ มา20 เหรียญชนะโหเก่งจริง โอ้ย น้องเล็กตาย ผมว่าเก่งนะ มาเดี๋ยวผมจะลองเอายีราฟมา มันต้องเจอยีราฟผมว่ามันต้องแพ้ ยีราฟตีแรงมากนะ ผมเคยเล่นแคมเปญแล้วมันตีแรงมากแต่มันบางด้วย ดีดูแรงแรงแรงโคตรเลยเย้ ผมว่ามันไม่น่ามีสิทธิ์พี่ใหญ่สุด อุ้ยชนะเฉย พี่ใหญ่สุดน่าจะแพ้เร็วๆนี้ เยอะยีราฟเย่ยีราฟชนะคุณจะดีใจทำไม แต่ก็สู้ได้สุดแรงอยู่ ไปช้าง elephant สัก2 ตัวมา ช้างจะสู้ได้ไหมลองดู ช้างนี่แข็งแรงมากเพราะว่าเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งมาก ดูมันขวิดลอยนะถ้าตัว ไอ้น้องเล็กระวังโดนขวิดลอยคือ ตกที่สูงคือตายเลยนะ ไอ้น้องเล็กแป๊บเดียวตายแล้ว เหลือนิดเดียวตาย อุ้ยพี่ใหญ่สุดจะตายแล้ว ใช่ไหมไอ้นี่พี่ใหญ่สุดเดี๋ยวคนตาย นั่นมัน น้องคนที่สาม เยอะยาย ความแข็งแกร่งสามัคคีคือพลังรู้จักเปล่า ตาย ปิวเลย พี่ใหญ่สุด ดูดิจะสู้ได้ไหม โห โนเราแพ้เดี๋ยว โอ้ยสามพี่น้องนี่เก่งเอ้ยถ้าหนึ่งหนึ่งตัวนี้ใครเนี่ยผมอยากเจอมานานแล้ว ตัวเทพหนึ่งตัวมาเวท ไม่เอ้ยยังไม่ตาย โอ้ย แข็งแกร่งจริงตัวนี้แต่มันอึดเท่าช้างแต่ได้มีอาวุธที่แรงเยอะ เหนือกายภาพ พวกเราสู้เยอะนะไอ้เกือบตาย พี่ใหญ่สุด คือชาติที่แข็งแกร่งที่สุด ผมจะลองเอา อะไร นักรบ แกมาดูถูกสปาร์ตา เอาอย่างนี้เนาะ เอากากสุดเลยนี่ไม่มีการรีเอเตอร์เลยที่ผมสร้างแต่ผมเรียกว่ากา ผมเรียกว่าคานี่หว่า G คือคอควายใช่ไหมไม่ใช่กอไก่แต่ช่างมัน นี่สัตว์ประหลาด Lipckk หมายเลขที่หนึ่งสัตว์ประหลาดหมายเลขที่หนึ่งของช่องผม นี่แข็งแกร่งมากแต่ผมค่อยมาเล่น มาสปาร์ตา ไม่สปาร์ตาบ้าบออะไร เฮ้ยเรื่อยด้านรีบจัดการมันเลยมันไม่ถึงนะเรื่อยด้านนะแต่ แป๊บเดียวตาย ที่จริงเรียวไอ้ดันมันไม่ถึง เดี๋ยวเราจะมาเจอกับเรียวไอ้ดัน ตัวต่อตัวฟันต่อฟันเลย มา เยี่ย ที่จริงแกก็อย่าใช้ลูกน้องสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยความแข็งแกร่งอ้าย พี่คนที่สองตายแล้วหรือพี่ใหญ่สุด ตายแน่พี่ใหญ่สุด คุยมันสปาร์ตันมันโหดจริงๆถ้ารวมเอาจริงๆฮ่าฮ่าพวกมึงเจอกูโอ้ยนั่นลูกพี่เราเหลือพวกเราจัดการ โอเคน้องเล็ก โอเคตามด้วย พี่คนที่สองโอเคพี่ใหญ่สุดตาย แม่ง น้องคนที่ สองโอเคพี่คนที่สาม ไม่หรอกเอาละครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยผมไปละสำหรับเกม RBS บาย นี่ช่อง Lipckk นะ